กัตตัสสะ นัตถิปฏิการัง สิ่งที่ทำแล้วทำคืนไม่ได้
อัตตาหะเว ชิตังเสโย ชนะตนนั้นแหละเป็นดี
อัตตาหิ อัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน
ปัจฉิตัปปติทุกกะตะ ความชั่วย่อมเผาผลาญในภายหลัง
อัปปมาทรตาโหนถะ ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ยินดีในความไม่ประมาท
กะตัญจะ สุกะตะเสโย ความดีธรรมนั่นแลดีกว่า
กริยาเต กริยาเถนะ ถ้าจะทำก็พึงทำการนั้น
อิจฉาโลกัสมิ ทุกชัฏหา ความอยากละได้ยากในโลก
นัตถิโทสะสะโม กะลิ แปลว่า ความเสมอด้วยโทสะไม่มี
โกธัง ฆตวา นะ โสจติ ฆ่าความโกรธได้ ไม่เศร้าโศก Happy is he who has killed anger.
มาจะสาวัชชะมาคะมา อย่ามาถึงกรรมอันมีโทษเลย Don't associate with evil.
นะหิสาธุโกโท ความโกรธไม่ดีเลย Anger never pays.
กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการี ปาปกานัง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
โทโสโกธะสะมุฏฐาโน แปลว่า โทสะมีความโกรธเป็นสมุฏฐาน
โกโทจิตตัปปโกปโน ความโกรธทำให้จิตกำเริบ Anger makes the mind restless.
กตัสสะ นัตถิปฏิการัง แปลว่า สิ่งที่ทำแล้วทำคืนไม่ได้ What has been done cannot be undone ค่ะ
อนัตถชนะโนโกโท ความโกรธก่อความพินาศ Anger leads to destruction.
กัมมุนา วัตตติ โลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
ทุกคนคือโพธิสัตว์ ดวงจิตสวัส มุ่งดับยุคเข็ญ